แต่ว่าพี่ต้องจัดเต็มให้แหนกกับพี่มวลนะคะถ้าอย่างนั้น <laughs> ตลาดหุ้นไทยพี่เส้นทางค่ะเส้นทางดีกว่ามัน
ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับจัดเต็ม
อืม
เป็นยังไงบ้างตอนนี้เรามองไปถึง
อืม
1,500 จุดได้แล้วหรือยังแล้วก็ถ้ามองไปเห็น 1,500 แล้วมันขรุขระหรือมันโรยด้วยกลีบกุหลาบพี่
อืมไปเท่าไหร่นะ1,500เหรอ
อืมอืม
ค่ะ
1,500จากนี้ไป1,500ขลุกขลักไหม
อืม
นิดเดียวนะครับก็เหมือนกับเรา
ค่ะ อือฮึ
ขับรถไปในทางลูกรังธรรมดา
อือฮึ
อืม
มันก็จะมีคือไปแต่มันก็เป็นทางเรียบทางชันนิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ชันมากหรือว่า
มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ที่น่ากังวลใจมันไม่ยากอะไรมากมาย ก็เป็นแค่นั้นเอง
อือหือ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันมีอยู่แค่นั้นเองคือถามว่า เรากลัวอะไรกันหรือเปล่าตอนนี้
อ่า
ค่ะ มีไหมพี่หวาน
อ่า เรามีอะไรที่กลัวไหมก็อาจจะกลัวว่าตลาดมันขึ้นมาเยอะ
อืม
นะคราวนี้เปลี่ยนคำถามใหม่
อืม
อือฮึ
เพราะว่าเราไม่เคยชินไงเราเคยชินกับ SET Index ที่อยู่ต่ำๆ1,300กว่าไงไม่เคย 1,460 1,470
ค่ะ
อืม
ไม่เคยไม่เคยเจอมานานมากนะ2 ปีนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
2 ปีกว่าด้วย
อืม
เนาะพอมาเจอปุ๊บมันตกอกตกใจมันก็จะกลัวกัน
ค่ะ อือฮึ
คราวนี้ เราก็ต้องถามกลับไปว่าแล้วมันมีปัจจัยลบอะไรที่ทำให้ SET Index มันจะต้องปรับตัวรอบใหญ่ๆไหมอ่ะ
ค่ะ
มันมีไหมอ่ะมันต้องตอบกันให้ได้ก่อนถ้าตอบว่ามีบ้างอ่ะเนี่ยเราก็โอเคเราก็ต้องหากันต่อไปแต่ถ้าตอบว่าไม่มีเนี่ยมันก็ณตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยเห็นนะมัน
อือหือ
ค่ะ
ยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายถ้าจะมีคำว่ามีบ้างเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์จากเรื่องราวของน้ำท่วมมากกว่า
ค่ะ
อือฮึ
อื ม
คือประเด็นเนี่ยผม มองว่าเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่น่ากลัวมากๆแต่มันน่ากังวลใจเหมือนกันนะ
ค่ะ อือฮึ
คือน้ำท่วมเนี่ย มันจะทำให้ productivity บางอย่างมันหายไป
ค่ะ
แต่คราวนี้มันไม่ได้ท่วม ทั่วประเทศไง
อืม
มันท่วมเป็นบาง sector บางส่วนโทษทีเป็นบางส่วนเท่านั้นเองมันก็จะมีผลกระทบนะ
อืม
เนาะแต่เท่าที่เราเห็นภาพข่าวเนี่ยมันสิ่งหนึ่งที่นอกเรื่องนิดหนึ่งก็คือเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน
อืม
เราก็ไปช่วยผู้ที่ประสบภัยช่วยอะไรก็ช่วยไปเถอะ
อืม
ช่วยได้ช่วยไป
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยเห็นเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่หลังจากนั้นน่ะมันจะมีผลกระทบตามมาไหมอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมกังวลใจแค่นั้นเอง
ค่ะ
อย่างอื่นไม่น่ามีอะไรนะ
ค่ะ
ต่างประเทศมีอะไรน่ากังวลไหมพี่ที่เราต้องติดตามมีไหม
ต่างประเทศมีอะไรที่น่ากังวลใจไหมผมยังไม่เห็นนะ
อืม
ผมยังไม่เห็นอะไรที่น่ากังวลใจแต่มีที่เคยกลัวกันก่อนหน้านี้อย่างเช่น จีน
ค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจจีนอาจจะกลัวกันว่าเฮ้ย
ค่ะ
เขาจะเข้าสู่ภาวะโน้นนี้นั้นอะไรหรือเปล่าแต่จีนก็
ค่ะ
ใช่ยัง
วันอังคารมั้งฮะปรับลด RR วัน
ค่ะ
อืม
พุธเมื่อวาน
อือฮึ
ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายเลย
ค่ะ
อือหือ
อืม
<laughs> มันก็เลยกระตุ้น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ การอุปโภคบริโภคในจีนนะ
ค่ะ
ขยับตัวสูงขึ้นมาอย่างเช่นทางด้านเกี่ยวข้องกับแพคเกจจิ้ง
อืม
ปิโตรเคมีขึ้นกันร่าเริงมาก
อืม
ขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหม
อืม
นะตอนนี้มันก็คือขึ้นมาขานรับกับ factor
ค่ะ
ที่ คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่ยังไม่เกิด
อืม <chuckles>
ค่ะ
เสมือนหนึ่งเกิดแต่ยังไม่เกิด
ค่ะ
อืม
คุณเข้าใจไหม
ค่ะ
ยกตัวอย่างให้เข้าใจอีกอย่างหนึ่ง ชีวิตของเราเนี่ย ทั้งพิธีกรด้วยทั้งผมด้วย ผ่านค่าแรงขั้นต่ำ300มายัง
อือฮึ
อือหือ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ตอนที่เขากำลังถกเถียงกันว่าจะ300ไม่300เนี่ย300ไม่300 300มันยังไม่เกิดนะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ราคาสินค้ามันวิ่งไปก่อนล่ะ
ไปแล้ว ค่ะ
ไปก่อนเลยเหมือนกัน
อืม อืม
ค่ะ
เหมือนกันเลยราคาไปก่อนล่วงหน้าเลยแต่ไอ้ 300ยังไม่เกิดเลย
อือฮึ
อือหือ
เช่นเดียวกัน
คราวนี้มันจะ 400 แล้ว
400 ก็กำลังถกเถียงกันอยู่
อือฮึ
400ก็ถกเถียงกันอยู่คุณดูราคาสินค้าจะไปก่อนไหม
ไปแล้ว <chuckles>
แต่ SET Index ไปก่อนละ
อือฮึ
อือหือ
คือมองอย่างนี้ว่า ถ้าเรามองว่า400ไปก่อน400ทำให้ราคาสินค้าไปก่อนซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับว่ากำลังจะไปนะ แต่ผมดู400กับ300เทียบกันแล้ว300เนี่ยราคาสินค้าไปแรงกว่า
อือฮึ
อืม
แต่หน้า400ตอนนี้ที่กำลังถกเถียงกันอยู่เดี๋ยวเข้าครบ10ใน7คนเดี๋ยวเข้าครบมั่งไม่ครบมั่งแล้วก็คุณสมบัติอะไร
อะฮะ การประชุมล่ม <chuckles>
เอ อ
อะฮะ
แต่ราคาสินค้ายังไม่ขึ้นมากนะ
อือฮึ
อืม
ขึ้นเป็นบางรายการเท่านั้นเองแต่ไม่เหมือน300 300นี่ยกกระดาน
ค่ะ
อืม
ถูกไหม300ยกกระดานไข่มาก่อนเลย
อืม
<laughs> คือผมบริโภคไข่เป็นอาหารหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมมันเป็นแหล่งโปรตีนที่คุณภาพดีแล้วราคาถูกที่สุดแล้วล่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ณตอนนี้ก็ยังถูกอยู่นะฟองละ5 บาทก็ยังถูกอยู่
อืม
คือพอเป็นอย่างเงี้ยเราก็ยังบริโภค5 บาท5 บาทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเห็นอยู่แต่ยังไม่ขึ้นเยอะไง ใช่ไหมฮะพอไม่ขึ้นเยอะปุ๊บเนี่ย ผมว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะค่อยๆหมุนขึ้นได้
อืม
ถูกไหมฮะคราวนี้เรามาดูแบงก์ชาติกับเรื่องกระทรวงการคลังกัน
อ่าค่ะ
กำลังจะตกลงกันเรื่องราวของ ตัวเลขเงินเฟ้อ
ดอกเบี้ย
อือฮึ
ตัวเลขเงินเฟ้อ
อืมเงินเฟ้อค่ะ
เขาคุยเรื่องดอกเบี้ยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมคนหนึ่งมองเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าช่วยผ่อนภาระของผู้ประกอบการอีกฝ่ายหนึ่งมองเรื่องราวของโครงสร้าง
อืม
อืม
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
ค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แต่มองไม่ตรงกันแค่นั้นเอง
อือฮึ
อืม
คราวนี้ทำยังไงให้ตรงกันในเมื่อ เราเห็น inflation targeting ไง
ค่ะ
ถ้างั้นเรามาคุยเรื่อง targeting กันดีกว่าไอ้ targeting เราจะเอาเข้าเท่าไหร่กันดี
อืม
อืม
อันเนี้ยน่าจับตามอง
อืม
ถ้าตกลงกันได้นะ SET Index ไม่อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือ macro ดึง SET ขึ้น
อืม
macroeconomic ดึง SET ขึ้น อันนี้คือภาพใหญ่ๆถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องดูกันด้วยเนาะทั้งที่ทำไมผมเกริ่นตัวนี้ก็เพราะว่าเรื่องราวของกระทรวงพาณิชย์ เขาคงเป้าการส่งออกตัว1-2%
ค่ะ
อืม
คือตัวเลขการส่งออกออกมาดีถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
รายงานออกมาดีถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับเดือนสิงหาคมก็ได้แรงหนุนจากเรื่องราวของการส่งออกกลุ่มอุตสาหกรรมที่ขยายตัว
ค่ะ
17.1%
อืมใช่
อืม
นะมีโดดเด่นอยู่หลายตัวนะแล้วก็กลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมขยายตัว
ค่ะ
5.2% เยือนเยีย
ค่ะ
นะก็มีหลายหลายกลุ่มแหละโดดเด่นอย่างเช่นรถยนต์อุปกรณ์ส่วนประกอบ
อืม
อืม
คอมพิวเตอร์อุปกรณ์
อืม
ส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ต่างๆยางเนี่ย
ค่ะ
เคมีภัณฑ์เนี่ยเป็นต้น
อืม
อืม
นั่นมันกระตุ้นไงเมื่อวานกระตุ้นขึ้นมาเลย ถูกไหมฮะอาหารแช่แข็งเนี่ยมาแรง
ค่ะ
อือฮึ
เลยยางพารามาแรงเลย
ค่ะ
นะอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นต้นเนี่ย คือมันมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องมามองว่าอ้าวกระทรวงพาณิชย์ยังคงเป้าส่งออกนะ
อืม
ถ้ามาอย่างนี้เนี่ย เราก็จะมาปรับตัวเลขเงินเฟ้อกันได้ไหมว่าจะอยู่ตรงไหน
อือฮึ
ถ้าตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ต่ำไปเนี่ยโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อืมใช่
ดังนั้น
อืม
แต่ถ้าตัวเลขขยับมันขึ้นไปตัวเลขปรับอัตราดอกเบี้ยมันก็มีโอกาสเคลื่อนไหวได้
พี่หวาน อืม
นะก็ต้องลองดูกันสักนิดหนึ่งตรงนี้
ค่ะ ค่ะดังนั้นพี่หวานมองพี่หวานสามารถแชร์หน้าจอได้ไหมคะแบบพอจะมองทิศทางดัชนีมีแนวรับแนวต้านให้เราหน่อยไหมคะสำหรับตัวของ SET ของเราอะค่ะ ว่ามันน่าจะแบบในช่วงเวลาสั้นๆนี้ค่ะว่ามันจะ
อืม
ปรับขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงเมื่อวานนี้มันค่อนข้าง sideway มันไม่ค่อยหวือหวาแหละอยากเห็นมุมมองพี่หวานนิดนึงค่ะ
เมื่อวาน เมื่อวานหวือหวานะ
หวือหวาคะพี่มันก็ปิดกันแบบปิดกันนิดลงมานิดเดียวนะ แต่ถือว่าหวือหวาสำหรับ
โอ้ยมันสมควรโดนนะ ผมบอกว่าสมควรโดนนะ
อืม
คือมันขึ้นมาลักษณะ panic อย่างคือ ขอโทษทีผมใช้คำพูดไม่ดีนะครับต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
คืออย่างไล่ซื้อกันขึ้นมาแบบ กระตุกทีข้ามสามช่องสี่ช่องห้า
อืม
อืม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 ค่ะ
ช่องเงี้ย เฮ้ยมันผิดปกตินะ
อืม
อืม
อย่างถ้าใครสังเกตดูหุ้นหลายตัวนี้กระตุกห้าช่องนะ
ค่ะ
อืม
กระตุกภายในเสี้ยวไม่ใช่เสี้ยวโทษทีภายในไม่ถึง5
อืม
นาที
ค่ะ
ค่ะ
จาก248คุณขยับขึ้นไปทีเดียว255อย่างเงี้ย
อืม
หรืออย่างนี้ไหมพี่หวานเพราะว่า
มันมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวหุ้นบางตัวมันรอจังหวะแบบนี้คือเหมือนกับ valuation มันมีโอกาสอยู่อะคนมันเล็งไว้แล้วแล้วพอตลาดหุ้นมันดีขึ้นก็เลยเอ้ยตัวไปควานหากันป่ะว่าไอ้ตัวไหนมัน
อ่า
valuation มันยังไปได้อยู่ป่ะ
<laughs> ก็มีความเป็นไปได้แต่แพงไปไหมฮะ
อืม
อืม
ทำไมคุณไม่ควานหา valuation ตอนที่เขาต่ำๆอ่ะ
อืมค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ไง มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาคราวนี้นี่เราแชร์กราฟขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะขึ้นแล้วค่ะพี่หวาน
ขึ้นมาแล้วค่ะ
ขึ้นไปแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ SET Index เนี่ยมันเคลื่อนไหวตรงนี้มันผ่าน neckline ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
1,324 1,325ขึ้นมามันก็ขึ้นมาตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังมองภาพของ medium term ก็ยังถือครองได้อยู่นะคือเราผมเข้ารายการทันหุ้นเป็นลักษณะที่ เป็น special case แล้วกัน
อืม
ค่ะ
ใช้คำว่า special case ก่อนหน้านั้นต้องขออภัยด้วยใช้คำไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะ เป็น special case แล้วกันเป็นเคสพิเศษ
ค่ะ
นะครับเป็นเคสพิเศษที่ถูกเชิญมา เราก็ไม่ได้คุยกันบ่อยแต่ถ้าใครฟังหรือว่าใครติดตามมาบทวิเคราะห์ของเรา ASL เราคุณย้อนหลังก็ไปดูได้นะบทวิเคราะห์ ASL ที่เว็บไซต์
ค่ะ
ASL เนี่ย ก็ไปดูได้เลยตรงนี้กองแถวๆนี้เราให้ซื้อถึง medium term แล้วก็ซื้อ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 อย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
<chuckles>
ไม่สนใจเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วมันขึ้นมาตรงนี้เราสบายเราลอยลำเรา happy
อืม
เพราะว่าเราเชียร์ขายได้ ขายเท่าไหร่ก็ขายได้
อืม
อืม
มันไม่เยอะและอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ ที่ผมบอกว่า เฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ต้องขายนะเมื่อวานนี้ จังหวะที่ต้องขายเพราะว่ามันเกิด panic buy เนี่ยตรงนี้ 1,471 เนี่ยเกิด panic buy หลายๆตัว ก็มีเยอะเลย อย่าง PTTGC เนี่ยอันนี้ เห็นไหมแท่งเนี้ย
ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นการปิด position บางอย่าง
อืม
นะครับ เนี่ย ชัดเจนเลยอ่ะนี่ไงเบค
ค่ะ
เนี่ยแหละตัวเนี้ยคือ case study ตึ้มขึ้นมาปุ๊บ จบเลยทำไมตรงนี้ไม่ซื้อมันเป็นจุดต่ำแท่งเทียนคู่อ่ะแล้วขึ้นไปเนี้ย ขึ้นไปมันก็จบแบบพอคนซื้อตรงนี้มันก็ต้องเนี่ยคุณดูเดี๋ยวโดนขายซื้อคืน
อืม
ขึ้นไปปิด position กัน
อืม
ภาพของเทคนิคแล้วก็ภาพของการเก็งกำไรมันก็จบกันไปเพราะงั้น valuation เนี่ย มันตามกันทันไหมเราก็ต้องมาถามกันอย่างนี้ นี่ไงมันก็ผ่านขึ้นไปแต่คราวนี้ปรับยุบย่อลงมาเดี๋ยวเราก็มามองกันใหม่อีกทีนึงเพราะ เนี่ยซื้อขายกันเยอะเลยเนี่ย value การซื้อขายมันแค่นี้เองพอเห็นภาพนะแต่ตัวนี้
อืม ค่ะ
ภาพน่าจะไม่ชัดนะ อันนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีหุ้นหลายๆตัวที่ถูกเทคลงมาเยอะอย่างเงี้ยหลายๆตัว นะ ก็ขายลดความเสี่ยงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะวันนี้เราถ้าเป็นภาพรวมเลยอะค่ะเราวางเกมยังไงดีคะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามอยู่ในขณะนี้
ภาพรวมที่วางมองนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราย้อนกลับไปดู SET ถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ยังเป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขายสำหรับระยะ short term คือการเก็งมาเนี่ยเขาเริ่มหลุดเส้นสีฟ้าก็คือเส้น 400โทษทีประมาณ 1,450 นะ 1,456 อะไรเงี้ยก็เริ่มหลุดละ
อือหือ
จุดสุดท้ายถ้าหลุดก็คือ 1,450 เนี่ยหลุดไม่ดีเลย น่าจะตรงเนี้ยเส้น13วัน ถ้าหลุดอะไม่ดีมันก็ไม่เป็นขาขึ้นแล้วไง
ค่ะ
อันนี้เขาเคยหลุดไงแล้วเขาขึ้นใช่ไหม อันนี้คือ pure technical ก่อนนะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้ตีเส้น
อ่าฮะ
นะครับเราก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ยที่เครื่องเขามีให้อันนี้คือน่าจะเป็นเส้น13วัน สีเหลือง13วันสีฟ้าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย5วันถ้าหลุด5วันลงมามักเด้งกลับขึ้นไป
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยอะที่ผมตีเส้นตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันเป็น buy signal คือเราก็ซื้อกองแถวๆนี้พอมันเป็น
อืม
buy ขึ้นไปละ แล้วก็แกว่งเทส13วันเด้งไปยืน5วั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 น13วันเกือบ13วันตัวนี้แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเพราะงั้น มันก็จะมี support ที่สำคัญที่สุดคือ 1,450 ถ้าไม่ได้หลุดต่ำกว่า 1,450 ยังเป็น up trend channel อยู่ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นสำหรับ short term อยู่
ค่ะ
นะครับแต่บางคนที่อาจจะกลัวกันนะครับก็คือตัวนี้
อืม
คุณดูดีๆนะที่นิ้วชี้ตรงนี้ indicator
อืม
อือฮึ
ค่ะ
มันมี factor คือ indicator นี้ sto อันนี้อยู่ตรงนี้นะแต่ SET index อยู่แค่นี้นะ
ค่ะ
อันนี้ high นะ อันนี้ไม่ high นะแต่ SET index มันมี high ขึ้นมา
อ่าฮะ
ตัว RSI ก็ RSI น่าจะใกล้เคียงกันนะ RSI ก็ด้วย ถูกไหมฮะ
ค่ะ
RSI ไม่ high แต่ SET index high อันนี้เขาเรียก bearish divergence bearish divergence เนี่ยอย่าหลุดเลยให้เห็นเด็ดขาดนะ
อืม
หลุดปุ๊บ medium term ต้องขายด้วย
อืม
อย่าลืมว่า medium term อยู่ตรงไหน medium term เขาขายไงก็ขายได้ราคาเขาถูกอะ
ค่ะ
ต่ำกว่า 1,300 อะ 1,325 ขายยังไงก็ขายได้ได้100
อืม
จุดแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ โอเค
นี่คือเทคนิครวมกันกับทางด้าน medium term และ short term เพราะงั้น short term ก็ซื้อขายกันนะแต่อยู่ในกรอบมากกว่าเพราะงั้นคุณก็จะเห็นได้ว่าหุ้นบางตัวที่กระตุกขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกขายสวนเลย
อืม
อันนี้คือมันน่าจะเป็น ภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของตลาดมันไม่ใช่เคย เพิ่งเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นทุกรอบ
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> มันเป็นพฤติกรรมท
อืม
ี่เกิดขึ้นทุกๆรอบอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราก็มองว่า1,450เนี่ย คุณจะยืนไหวไหมแล้วก็ แต่ถามคำตอบเนี่ยจะตอบยากว่ายืนไหวไหมแต่
อือฮึ
การกระทำอันหนึ่งก็คือทดลองซื้อเล่นรอบบ้างบางส่วน
อือฮึ
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าหุ้นตัวไหน มีแนวโน้มที่ดูน่าจะอยู่ใน uptrend ต่อไปแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่หวานมีไหมคะที่พี่มาเอามาแนะนำในรายการตัวหุ้นที่น่าสนใจ
เช้านี้เราเชียร์เป็น ตัวนี้มั่งฮะ ใช่ไหมเราเชียร์ตัวนี้เป็นหุ้นเคาะไปคุยไปเนาะ
ค่ะ
เนาะ
อ๋อ
เนี่ยก็ลงมา support
อือฮึ
ตัวบีกิมนะถ้าจำไม่ผิด
บีกริมค่ะบีกริม
อืม
บีกริมเนาะก็น่าจะตัวนี้แหละ
ค่ะ
บีกริมค่ะ
น่าจะอย่างเงี้ยใช่ก็โอเค นะก็ยืนเส้นค่าเฉลี่ย5วันได้ดีก็ยังโอเคอยู่ตัวนี้ที่แนะนำเป็นหุ้นเคาะไปคุยไป
ค่ะ
อือฮึค่ะ
มีกิมภาพใหญ่ก็โอเคนะเพียงแต่ว่าก็เหมือนกันกับ SET Index อ่ะคือหุ้นทุกตัวเหมือนกันกับ SET Index หมดคือเส้นค่าเฉลี่ย5วันกับ13วัน
อือฮึ
เนี่ย เหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
เนาะลองดูกันอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำกันไปในตอนเช้าเป็นหุ้นเด่น
ค่ะ
ส่วนหุ้นตัวอื่นที่เคยแนะนำเป็นหุ้นเด่นเคาะไปคุยไป
ค่ะ
อยู่ในทุกๆวันอยู่แล้วมันก็มีความผันผวน หวือหวาอยู่มากพอสมควรเนาะอย่าง S อย่างหลายๆตัวเนี่ย แต่ผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วย
ค่ะค่ะ
<laughs> นะ
<laughs> ไม่
ก็ขึ้นมาแรง
ค่ะ
อย่าง PR9 อ่ะ
อ๋อ PR9 อ่า
PR9 เมื่อวันก่อน
อื
อย่าง PR9
ม
ก็นี่ก็เหมือนกันเขาก็ขึ้นตามกันเห็นไหม
อือหือ
PR9 เราเขียนน่าจะวันนี้มั้ง
ค่ะ
ค่ะ
น่าจะวันนี้แหละผมจำได้ก็ลงมา support แล้วก็พุ่งขึ้นปุ้งขึ้นไปเลยเมื่อวานใช่
อืม
แล้ววันนี้ก็ลอยลำอยู่ข้างบน เพราะงั้น PR9 เนี่ยมันจะมี
อืม
support อยู่ที่ประมาณถ้าจะไม่ผิดเนี่ยที่ผมเขียนคือ 22.2 กับ 22 บาทนะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้าว่าเมื่อวันนี้ทำ low อยู่ 22.3 ก็ยังโอเคยังอยู่ดีอยู่ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่
อือหือ
high เดิมครับ 22.9 23 บาท
อือฮึ
ก็น่าจะแกว่งตัวตรงนี้ 22 23 ก็น่าจะแกว่งตัวตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะพี่หวานเรามีคำถามจากทางบ้านมาถามพี่หวานนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่หวานแล้วนักลงทุนเขาถามในตัวของ LH อะค่ะ Land and House เขามีทุนอยู่7.50 บาทราคาตรงนี้เนี่ยพอที่จะซื้อเฉลี่ยได้ไหมคะหรือยังไงดีคะ
ราคาตรงนี้จะซื้อเฉลี่ยเหรอ
ค่ะ
คือถ้าไอเดียซื้อเฉลี่ยเนี่ย มันไม่ใช่นะผมมองว่า
ค่ะ
เราควรระมัดระวังว่ามันจะหลุดไม่หลุดมากกว่า
อืม ค่ะ
คือย้อนภาพกลับไปเมื่อสัก10
ค่ะ
นาทีที่แล้วหรือสัก5 นาทีที่แล้วเราคุยเรื่อง SET Index
ค่ะ
medium term มันผ่านไปแล้ว
อืม
อืม
จุดซื้อ medium term มันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะซื้อเฉลี่ยจุดซื้อเฉลี่ยมันก็เหมือนกันคำตอบมันก็คือเหมือนกัน
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อเฉลี่ยไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากจะซื้อเฉลี่ยผมจะแนะนำว่า คุณดู support line ที่มันเป็นเส้นค่าเฉลี่ย5วันให้ดีนะ6บาท30แล้วไม่ได้หลุดต่ำกว่า6บาท30ก็โอเค
อืม
ทำแบบนี้ได้แต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่อ่ะทั้งของเก่าของใหม่คุณจะมีปัญหา
อืมค่ะ
อืม
คือคุณจะขายไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณ7บาทกว่า แล้วคุณไม่ได้ขายนั่นหมายความว่าณถึงตรงนี้เนี่ย assume ว่าคุณก็จะไม่ขายเหมือนกันเพราะงั้นคำตอบของผมก็คือ ก็คือไม่นะ
อืม
ไม่อะดูจากพฤติกรรมแล้วดูจาก
ค่ะ
เข้าช้าด้วยเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไม่ถ้าทุน 7 บาทถูกไหมรอให้ขึ้นไปดีกว่าหรือว่ารอดูเส้น
อืม
support line อย่างที่ผมบอกดีกว่า
ค่ะ
แต่อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าการตัดสินใจสำคัญนะ
อืม
ซื้อเฉลี่ยแล้วผิดทางคุณจะขายไหม
อือหือ
ถ้าดูจากพฤติกรรมเก่าคุณนะเอ้ย
ค่ะ
มันพอจะหาคำตอบได้ไง
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า ตัวแล้วอย่าง VGI ล่ะคะ VGI
VGI ทำ VGI ก็คือขึ้นแล้วก็เนี่ยพอขึ้นมันหลุดไง
อืม
เห็นไหมนี่คืออาการหลุด
<laughs>
นี่คืออาการหลุด
ค่ะ
คือเขาหลุดไง นี่ไง หลุดลงมาติ่งนิดนึงแล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ ระหว่างวันมันหลุดอะ ระหว่างวันนะถ้าคุณเห็นระหว่างวันเนี่ยนี่หลุดยาวๆออกมาคราวนี้พอ
ค่ะ
VGI มาเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันมีแรงซื้อคืนกลับขึ้นมา นี่คุณดูนะปริมาณการซื้อขายนี่แท่งนี้อันเนี้ยยังแค่53นาทีเนี่ยปริมาณการซื้อขายคือมันยังมีเสน่ห์ของการเก็งกำไรอยู่ไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยซื้อขายเก็งกำไรกันหมุนรอบกันซะเยอะเลยตรงนี้
อือหือ
ทั้งซื้อทั้งขาย ถ้าจะเล่นรอบนะตอนนี้นะ support อยู่ที่2บาท40 ตังค์แนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
high เดิมของเขาก็คือวันนี้แหละ2บาท56 สตางค์เพราะงั้น240อย่าหลุดลงมา240น่าจะ neckline ตรงนี้ด้วยน้องที่ open
อืมโอเค
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
240 238เป็น support ที่สำคัญหลุด238เป็นจุด
อ่า
stop loss นะ
ค่ะ
ครับ240 24 240 238ถูกต้องละนะฮะก็เป็น support ที่สำคัญของเขาแนวต้านก็อยู่256นะ
ค่ะ
ขยับขึ้นไปก็จะเป็น262 256 262เป็น
อืม
area แนวต้านระมัดระวังแรงขายสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนะฮะก็ให้ดูอย่างนี้ไปแต่ถ้าหลุด238มา
ค่ะ อ่า
คือเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งเวลาม้วนลงอ่ะไม่ว่าจะม้วนลงด้วย manual ในการขี่ขายหรือม้วนลงด้วยโปรแกรมเทรดเนี่ย มันม้วนนะ
ค่ะ
มันม้วนลงนะ
อืม
โดยเฉพาะโปรแกรมเทรดนี่เขาเร็วมาก
อ่า อ่า
ค่ะ
ต้องยอมรับก็เร็วเร็วเร็วจริงๆ
อ่า
ค่ะ
มีอีกตัวหนึงค่ะพี่หวาน ACE ค่ะ
ครับ ACE ช่วง ACE ก็เล่นเก็งกำไรกันขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคราวนี้เขาเป็น
ค่ะ
double bottom
อืม
นะครับ1 bottom 2 bottom reverse กลับขึ้นไปที่1บาท40 สตางค์ ACE เนี่ย น่าจะ Absolute Clean Energy เหรอโอเค เป็น double bottom ตรงนี้น่าจะ reverse กลับขึ้นไปคราวนี้ถามว่า pattern ดูดีขึ้นไหม pattern ดูดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ กรอบแนวรับจะอยู่ที่1บาท42 สตางค์
ค่ะ
อืม
อืม
142เลย
ค่ะ
ยืน142ได้ถือว่าดี support หลักอยู่ที่140ห้ามหลุดเด็ดขาด
ค่ะ
อันนี้เล่นเล่นเล่นรอบอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าจะเล่นได้เพราะว่า pattern ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็กลับตัวขึ้นไปก็จะไปอยู่ที่ มีแนวต้านก็จะประมาณ145แล้วก็ประมาณ147ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ STGT ค่ะ อันนี้ก็ยางพาราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อถุงมือยาง
ค่ะ
ถุงมือยางเนี่ย ค่อยชัดกว่านี้แล้วก็
พอไหม ค่ะ
break up ขึ้นไปตัวนี้
STGT ค่ะ
ถูกเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สีตังโกฟเนาะ
ใช่ค่ะสีตรัง
ใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้น เขาน่าจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อืม เหมือนมันจะมีช่วงดีดขึ้นแรงๆมาก่อน
โอเคเขาทำจุดต่ำใหม่ลงมา
อืมค่ะ
อือฮึ โอ้
นะครับวันนี้ทำจุดต่ำใหม่ลงมาก็คือทำจุดต่ำใหม่ลงมาแล้วถ้าสมมุติว่าปิดต่ำกว่า 11.9 ไม่ดีนะ
ค่ะ
ถ้าปิดต่ำกว่า
อืม
11.9 เนี่ยมันไม่ดีมันจะไหลลงมาแล้วก็อาจจะไหลลงมาถึงช่วงของ 11.50 นะ
อื
คือจุดรับที่สำคัญที่สุดแล้วก็ต้องปิดบังคับปิดอะ
ม
อืม
ตาม pattern ของเทคนิคก็คืออยู่ที่ 11.9 ถ้าอยู่ตรงนี้ได้โอเค ยังไปต่อได้หรือจะ sideway ก็จะสิ้นสุดขาแล้วขาลงละแต่ถ้ายืนไม่ไหวขาลงมันยังไม่จบมันจะมาหา
ค่ะ
support ต่อไปอยู่ที่ 11 บาท 50 ตังค์
อืม
มันมีอยู่แค่นี้เองนะครับเพราะงั้นสิ่งที่กังวลใจก็คือ
ค่ะ
support มากกว่านะ
ค่ะ
อืม
support ต้องยืนให้ได้ 11.9 ครับ
ค่ะพี่หวานตัวสุดท้ายเลยค่ะ CPF ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจริญโภคภัณฑ์เจริญโภคภัณฑ์เนี่ยคือเขาโค้งขึ้นมา หลุด neckline ตรงนี้ไปละ
อืม
ง่าย24 บาทนะถ้าจะไม่ผิด หลุด neckline 24 บาทลงมาหน่อยหนึ่งละ
ค่ะ
อ๋อ วันนี้วันแรกที่หลุดนะ
อืม
neckline 24 บาทหลุดลงมาทำ23.8แล้วกลับขึ้นไปมีแรงซื้อกลับขึ้นไปอายุการซื้อขายน้อย
อืม
นะครับโอเค ถ้าอายุการซื้อขายน้อยแล้วยังสามารถปิดยืน24 บาทยังถือว่าดีอยู่
อืม
แต่ถ้าอายุการซื้อขายเข้ามาเนี่ย พอจะเห็นภาพผมไม่รู้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาตัวนี้ออกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเอาไอ้ซึ่งเอากรอบค่าเฉลี่ยออก
อืม
หายหมดเลย
อ่า เออ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ไข
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย คือถ้ายืน24ยังโอเคดูดีอยู่แต่ถ้าเขาปิด24
อืม
บาทไม่ได้เขาจะโค้งลงมาแล้วคราวนี้มันจะเป็น rounding
ค่ะ
top ตัวนี้เป็นเรียกว่า rounding top ก็คือแอ่งกระทะคว่ำ
อืม
นะมันก็จะโค้งลงมาหาตรงนี้ถ้ายืน24 บาทไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะไหลลงมาถึง 22.5 เลยนะ
อืม
เพราะงั้นต้องยืน24 บาทสถานเดียวสำหรับเจริญโภคภัณฑ์ แต่ถามว่าตรงนี้มันน่าสนใจไหมถ้าว่าอายุการซื้อขายมันน้อยๆก็น่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งนะ
อ่ะ
ค่ะ
ถ้าทดลองถ้าจะซื้อทดลองซื้อครับ
ค่ะ
อืม
อืม แบ่งไม้ไหมพี่แบ่งไม้ไหม
ค่ะ <chuckles>
แบ่งไม้ไหม อืมไม่แบ่งอ่ะคือทดลองซื้อก็คือสมมติว่าคุณ10อ่ะ
อือฮึ
คุณ10 คุณอาจจะซื้อสอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รอดูถ้ามันดีลไม่ไหวจริงๆก็โยนทิ้ง
โอเคค่ะพี่หวาน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะหวังว่าจะได้คุยกันบ่อยๆนะคะพี่ขอบพระคุณมากๆนะค
ค่ะ
ได้ครับ
ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดี
พี่หวานขอบคุณ
นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ